ป๊าด
จุ่มใหญ่เลยครับ
แดงจึงคืงเลยครับ งามๆครับ
มันยังล่ะครับนี่
เห็ดก่อแดงครับ นี่ งามเลยครับอุ้ย
นี่ดอกบักงามนึงครับ
แม่นครับเนี่ย มึงเนี่ยอุ้ย ใครอยู่เพิ่นยังได้อยู่นั่นท้องขาวอยู่ครับ
แม่นครับ อีกดอกนึงครับ
ดอกนี้แห้งงาม หูว่าดอกเห็ดแตกย้อนหยัง เห็นที่นะครับพี่น้อง แต่หนาก็เริ่มแตกแล้วครับ
น่ะ
อุ้ย สองดอกนี่แกงอิ่มครับ กำลังบูดินขึ้นมานะครับ อุ้ย งามแห้ง
จุ่มงามแห่งมือนี่ครับผม
เมนครับ สวัสดีครับมื้อนี้กับผู้บังฟอกับสองบ่าวครับมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาปีนดอยแล้วครับมื้อนี้
ครับผมหลังจากสองบ่าวหายไปหลายมือเนาะ
แมนครับผม
สองบ่าวกลับไปอีสานครับไปปลูกผักของสองบ่าวครับผม
แมนครับปลูกผักปลูกหอมครับผม
ฤดูกาลหอมแดงมากแล้วครับผม
แมนครับผม หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อเอากลับมาพอแล้วครับเห็ดก่อแดงครับผม
พิกัดเก่าเด้อครับผมนี่
แมนครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เฮาเก่าครับ
โอ้ย
อุ้ยนะ
ตัวเดียวงามเลยครับ
แมนครับพี่มาพี่บ้าง
ทางผีก็มีบันครับผม บ่ได้พ่อหลายมือแล้วครับ
แมนครับ โอ้มันสิหามืออยู่บ่บ้าง นี่
จะเอมากแล้วครับ
นั่น ดอกงามๆครับ
มีอีกครับมีอีก มา
ไปละพี่
นี่ก็แม่นบ่าวแม่นบ่แดงๆนี่
อุ้ยบ่ได้ซ้ำ
โอ้ยเน่าถิ่มเบิด
นี่
เน่าถิ่มปลาสองบ่าวเนาะ
นี่ครับ โอ้ยมันได้ใส่ระบาดนั่น
มันมาสามดอกครับ
ยังดอกแข็งอยู่ครับผมนี่
เน่าปลาถิ่มสองบ่าวเบิดครับผม
แมนครับ
เอาคือเก่าครับได้อยู่ ดอกกันบ่ได้
ดอกนี้บ่ได้ครับทองดำแล้ว มีหอดแม่มาจอแล้วครับนะ
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับยังงามอยู่ พี่
คุณครับอีกดอกนึงมางามนึง
เพิ่มนี่ดีครับ นะทองยังขาวๆครับพี่น้อง
แกงหวานหวานเลยครับ
แมนครับน้ำแดงอองต้องครับ นี่ครับ เป็นจูมอยู่กับมีเนาะ
ได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้อยู่ครับ ทองยังขาวๆอยู่
ดอกบักใหญ่นึงครับ
ดอกเปิงเครื่องเลยครับพี่น้อง นี่อุ้ยขา
บ่ได้มาหลายมือก็ยังได้อยู่เนาะ
แมนพ่อได้แกงอยู่ครับ
มันสิออกใหม่บอกครับพี่น้องครับ
แมนนี่ อุ้ยใครเห็นละงูเหลือง นะ
นั่นครับ ออกใหม่แท้ๆครับออกรับลมหนาวครับ
แมนก็คักที่ถิ่มไทยเนาะ
เห็ดกระเอิดล่ะครับผม กลับมาเห็ดกระเน่าถิ่มเบิดเนาะ
แมนครับโอ้ยเน่าแบบหลายเลยครับ
ครับสามดอกครับผม
บานครับ
ได้กินเห็ดละโงกยามหน้าหนาวอยู่เด้อครับผม
แมนเสียวไปออหมอก่อน คือจังสีแสบเนาะ
ไปลุยกันต่อครับผม
พูดให้เพิ่งดอกนึง
ถึงทองคำก็ออกบานครับ
อุ้ยดอกน้อยก็มี เห็นไหมครับ ดอกเหลืองอลามเลยเนาะ
แกงแซ่บพร้อมครับ
แม่นครับ กำลังบูดินขึ้นมานะครับ อุ้ย งามแห้ง
จุ่มงามแห้งมือนี่ครับผม
แม่นครับ
มันยังล่ะครับนี่
เห็ดกอแดงครับ นี่ งามเลยครับอุ้ย
ผลครับอีกดอกนึง อีกดอกงามนึงครับผม เพิ่งก็มีอีกดอกนึง
ดอกจุ๋มดอกบานบ่
จุ่มครับ
นึกว่าสิบ่ได้แล้วครับแต่ยังพ่อได้แกงอยู่ ขา
นี่ครับเพิ่นเน่าถิ่มเบิด
เมียนเพิ่นเน่าเพิ่นบานถิ่นเบิดครับช่วงกลับบ้านเนาะ อุ้ย ผมไม่สิออกอีโลพี่น้องนี่ เห็นผึ่งทองคำครับ
ออกแท้ครับผม
กำลัง เมียนอยู่นี่ก็ออกเนาะ
บ่ออกคือสิบ่ได้เก็บดอก
<laughs> แมนครับผม
<laughs> เจ้าเก็บยังสิ
เก็บเห็ด
ว่าสองดอก
ใบใหม่ใบเดียวก็บังได้เลย
ไหนก็นอครับดอกนี้
ลุ้นเบิ้ง
ยังได้อยู่เปล่า แป้งเอา น่ะเห็นบ่ ไม่แต่เอาเสียวถิ่มเพียง
ให้คำหนึ่งเลยนี่
นี่ดอกบักงามนึงครับ
เมนครับเนี่ย
สามดอกครับ
ดอกได้ดอกบอเดอร์ครับพี่น้อง
ได้บ่ล่ะนี่
ตัวนี้ได้อยู่ ไปแกงตัวนี้บ่ได้ครับ ตัวนี้ได้อยู่
ทองดำจิกหน่อยเนาะ
นี่ของยังขาวอยู่
ครับผม ขาวๆดำๆเอาได้เว้ยครับผม
เอาได้เบิดครับ เพิ่นกับฟอเบิดเลยครับเนี่ย แม่นบ่ได้บ่
มันยังล่ะครับ
มึงเนี่ยอุ้ย ใครอยู่เพิ่นยังได้อยู่นั่นท้องขาวอยู่ครับ
แม่นครับ อีกดอกนึงครับ
ดอกนี้แห้งงาม หูว่าดอกเห็ดแตกย้อนหยัง นี่ มึงเนี่ยห้อย <laughs> ห้อยงัวพี่น้องเลย
ว้าจุ่มใหญ่เลยครับ
แดงจึงคืงเลยครับ งามๆครับ
เริ่มแตกแล้วครับผม
แมนครับ
ที่ใส่อีกบ้างดอกนึง
ดอกแบบใหญ่เลยครับ
มานำสองบาวมาครับผม ช่วงนี้ ผมมาดอกสองดอกครับผม
เป็นไง อุ้ยเห็นที่นะครับพี่น้อง อุ้ย หนาก็เริ่มแตกแล้วครับ
น่ะ
อุ้ย สองดอกนี่แกงอิ่มครับ
ดอกงามแห้งครับผม
เนียน เป็นอย่างย่างอยู่ครับเน่าถิ่มก็มี
ดอกเดียวงามครับ
เมนครับ
ผมนี่บ่เคยได้จักเทื่อครับผม
เมนครับแต่ว่าปีไก่ได้เด้ นี่
เป็นเศร้าดอกครับพี่ไก่
โอ้ยทีละครับ
ดอกงามเลยครับ นี่ครับดอกหนึง ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นเด้อครับผม
งามนะครับ เมนครับ
ว่าเห็ดเพิ่นเริ่มสิไหวแล้วครับ
เมนครับ สีขาวสู้หนาหนาวไปพ้นต้นหนาวครับ
ครับอีก ดอกหนึงครับดอกงามหนึง
ก็ใบใหม่ห่มนี่มันเพิ่นหลายเนาะ อย่างงามเลยครับ
ยังดอกงามอยู่ครับผม
โอ้ยทองขาวๆเลยครับ
เป็นยังไงละบ้าวมื้อนี้
เมื่อยครับพี่น้อง ได้อยู่ เลยเครื่องตายขึ้นมาอยู่ครับ
ครับผม สุดยอดอยู่เนาะ
นี่
ก็ยังได้ยังหมานอยู่ครับผม
บางโฮมนี่โอ้ยเป็นแพร่เลยครับเน่าทิมเบิร์ดครับ
ค่ะ ปีก้อนนี้เบ้ากลับเดือนตุลาครับผม
แมนครับผมเดือนนี้ละวันที่
วันที่ 28
28ครับผม
ครับ
ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้กลับมื้อใดครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกอยู่เนาะ
แมนครับ
ปีก้อนหนาวแล้วแต่ว่าปีนี้ยังหนาวนิดเดียวครับผม
แมนครับ แมนหนาวนิดเดียว
<laughs> นี่ละ
ฝนก็ยังตกอยู่ครับแต่ว่าคันแดดออกมาเต็มที่เนี่ยก็คิดว่าเห็นก็ยังสิออกอยู่ครับ
ครับผมวันนี้ก็
คันออกบ่หลายก็สิออกหน่อยเนาะ
ได้แต่พ่อแกงเนาะก็สิเป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้อง
แมนครับผม
ครับมื้อนี้มาเปิดด้วยคลิปสั้นๆครับคลิปบ่ยาวปานใดด้วยสาวนัดก็บ่ได้ปานใดเนาะ
แมนครับผม
ครับผมก็ได้พอปานกันครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิขึ้นไปดอยเฮ็ดผึ่งครับผม
แมน แมนครับไปรอบครับเพราะอยู่นี่ก็เห็นอยู่3ดอก4ดอกเนาะ
ได้เฮ็ด ครับผมคาดว่าสิออกอยู่เนาะ
แมนครับผมคิดว่าครับ
ถ้าบ่ออกคือสิจ่อยร่อย
แมนครับจะพาพี่น้องไปเห็นยังนะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นสิกลับบ้านแล้วครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม
ครับผมบ่าวก็มีอะไรครับนอกจากว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องขันน้องมีพี่น้องคือสิวมีสองมาแล้วดีครับผมนี่เห็นเท่ากับงามๆครับ
ครับงามอยู่ได้อยู่
เห็นดอกมีดอกจุ่มก็ยังมีเลยเนาะ
ครับผม
แดดดอกคือสิออกหลายก็นี่อยู่ครับแต่ก็คือสิบอกเต็มที่ครับ
ครับ
ไว้พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ได้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับหากหน่อยๆครั้งนั้นครับผมอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับกลับบ้าน
ไปกลับบ้านครับผม